สวัสดีครับจากร้านแม็กอัพนะครับผมนี่ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับสำหรับไอโฟน X นะครับที่ทำตกบ่อยนะครับมีลูกค้าถามเข้ามาหลายท่านว่าลักษณะประมาณนี้สามารถลอกเปลี่ยนเฉพาะกระจกจอได้ไหมนะครับผมลักษณะนี้ลอกไม่ได้นะครับอันนี้คือจอเสียไปแล้วนะครับก็ต้องเปลี่ยนจอมาอย่างเดียวนะครับเกิดจากการตกกระแทกนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการเปลี่ยนกันเลยนะครับผม โอเคครับทีนี้ก็เดี๋ยวลองทิดต,ตัวจอใหม่กันก่อนนะครับในส่วนนี้นะครับการใช้งานจะในส่วนหมดทุ่นยังไม่ขึ้นนะครับต้องมีการรีดค่าจอผ่านตัว j c ก่อนนะครับก็การรีดค่าจอนะครับจะใช้ตัว j c ในการรีดนะครับนี้จะรีดค่าเดิมก่อนนะครับทีนี้ก็จะทําความสะอาดแล้วก็ติดซีนใหม่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็คือลักษณะของตัวซีนนะครับโอเคครับตัวนี้จะสังเกตได้ว่านะครับว่ามีการรีกค่าแล้วก็ตัวตัวทื่อทุ่นนะครับก็ทํางานปกติแล้วนะครับครับผมเดี๋ยวเราประกอบแก้งกันเลยนะครับโอเคครับก็เรียบร้อยนะครับสําหรับการเปลี่ยนจอรุ่น iPhone X นะครับตัวนี้ลูกค้าทําตกมาแล้วก็ จอเป็นเส้นสีเขียวนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจอยากเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอยโฟนในแ่ดแมคบุ๊กนะครับโทรเข้ามาสอบถามราคาก่อนได้หรือว่าถ้าเข้ามาทางอีเมอก,ก่อนก็ได้นะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับแมคอัพสตูดิโอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม